ดูเอานะครับ เกณฑ์ทหารมาเยอะๆนี่แหละครับ ไม่มีการทำอะไรครับ แต่ละวัน เกณฑ์ทหารกันมาก็มาทำนี่แหละครับ ตัดหญ้าครับ ดูป่าครับ เกณฑ์ทหารกันมาครับ พากันมาตัดหญ้าทำความสะอาดนี่ครับ ใครอยากเป็นทหารยกมือเลยนะครับ วันหน้า เขาไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกครับ เขามาตัดหญ้าอย่างเดียวครับ ฝึกมาไม่ได้ใช้อะไรครับ ทีหน้าบอกครูฝึกเลย สอนวิธีตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องสอนหรอกวิธีฝึกครับ ดูหน้าครับ ดูหน้า ตัดหญ้าอย่างเดียวครับ ฝึกมาไม่ทำอะไรครับ
รออยู่รุ่นน้อง รออยู่น้อง
<laughs> ฝากรุ่นน้องขึ้นด้วยนะเนี่ย มาเดี๋ยวก็มาตัดหญ้านะครับ ทีมงานครับ <laughs> ตัดหญ้าอย่างเดียวครับ